สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยเนาะ ทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สมาชิกท่านใหม่ๆก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับเหมือนเช่นคลิปนี้นะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุป3ตัวบน2ตัวบนนะครับชุดเดียวนะครับ จะมาหรือไม่ก็ติดตามกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึง นะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับก็ย้ำกันเป็นประจำเนาะ ก่อนที่จะสรุป ชุดเดียวเรามาดูสูตร หลักสิบหลักหน่วยนะครับที่จะนำมาใช้งาน ใน ชุดสรุปแล้วกันเนาะ มาดูสูตร10หน่วยกันก่อนเดิน16งวดนะครับกำลังดีนะครับ กำลังดี สูตรหลัก10 3ตัว หลักหน่วย4ตัวนะครับจับชุดนะครับ วิธีการคำนวณตามนี้เลยเนาะ ด้านบน บวก2คงที่ ก็จะได้หลัก10 3ตัว งวดแรก0 3 5เนี่ยบวก2คงที่ได้0 3 5หลักหน่วย ตรงนี้นะบวกตรงนี้เนี่ย หมื่นบวกพันบวก10บน2ครั้งเนี่ยแล้วก็ยาวมานี่ เลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักหน่วย3ครั้ง เลขท้ายครั้งที่2หลักร้อย1ครั้งบวก1คงที่เหมือนกันเนาะ1คงที่นะครับได้5 6แล้วก็1 2นะเลข4ตัว ผลรางวัล ที่ออกก็คือ9 3 5หลัก10มา3หลักหน่วยมา5ตรงๆนะครับ ก็จะไล่ให้ดูประมาณนี้นะ สูตรก็เดินยาวประมาณนี้นะครับใครจะนำไปใช้งานย้อนหลังไว้ดูนะครับก็ ลอง จดข้อมูลเอาเนาะ ทีนี้มาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับ งวดที่17นะครับจะเดินต่อไหมก็ ติดตามกันวิธีการคำนวณบอกกันแล้วนะครับงวดนี้แอดลงคำนวณแล้วได้0 3 5นะสำหรับหลัก10หลัก10บนนะ หลักหน่วยได้8 9 4 5นะครับ8 9 4 5 4ตัวนะครับจับชุดนะครับเดี๋ยวจับชุดไว้ตรงนี้2ตัวบนตรงๆก็จะได้ นะ4 3 12 12ชุดตรงๆ12ชุดตรงๆ ใครชอบชุดไหนตรงๆก็นำไปใช้งานมีชุดกันชุดรองก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับส่วนตัวที่แอดวงไม่ให้ก็คือตัวเน้น มาจากไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับใครไม่ชอบตัวเน้นที่แอด วงให้ก็ ลองหาตัวอื่นๆดูนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับอยู่ที่ดวงของใครของเรานะครับ แอดก็เพียงชี้แนวทางเท่านั้นเองนะ อาจจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะบอกกล่าวกันให้รู้นะครับ เพราะว่าทำไมถึงชี้ตัวนี้ที่มาที่ไปมีนะครับจริงๆก็ชอบ09อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ก็อ่อนๆไว้พวกนี้นะครับแต่ให้เน้นชุดนี้แล้วกันเนาะอยู่ที่ถ้าใครจะเน้นตัวอื่นก็อยู่ที่ดวงของใครของเรานะครับย้อนไปดู ก่อนหน้านี้ มันก็แมทกันหลายๆสูตรนะ ครั้งที่ผ่านมาไม่เคยแมทเลยงวดนี้แมทกันเยอะเลยนะ แมทกันจะมา ชุดที่เราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีตัวแมทอยู่ถึงแม้ตัวนี้จะเป็น ตัวเด่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ ให้ระวังแค่นี้เองนะ เห็นไหม เขาก็จะมา เนี่ย สรุปก็คือ4 5 9มาจากไหนทำไมถึง เน้น59มาดูแต้มก่อน แต้ม2ตัวบนจริงๆมีหลายสูตรนะ แต่ว่าแอดจะ นำมาให้ดูคร่าวๆสัก สองสูตรแล้วกันอันนี้เขียน อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะแต้ม2ตัวบนนะครับแต้ม2ตัวบน เนี่ยสูตรเนี้ย ก็จะมีแต้ม2 4 6 8 0 5 5 9ก็เข้าแต้ม4เห็นไหม อันนี้ก็แมทกัน อีกสูตรหนึ่ง ก็มีแต่ว่าแอดไม่ได้เอามาให้ดูเอาดูแค่สูตรเดียว ทีนี้ก็ สูตรก่อนหน้านี้เราก็มีชน นะ เนี่ย เราก็มีชน59นะ10หน่วยบนนะ ทีนี้10หน่วยบน ถ้ามาแมทกับ ตรงนี้ นี่10หน่วยบนทั้งนั้นเลยเนี่ยเอามารวมไว้ตรงนี้ เนี่ย ชี้ให้ดู10หน่วยบน ก็จะมีเนี่ย ทีนี้ ถ้าเป็นจับชุดได้59ก็จะมีหมดมาครบเลย5มี5มี9มี5มี5มี9 5มี5ถ้าเป็น90ก็จะมาไม่ครบสูตรนี้ก็จะพลาดใช่ไหมเดินยาวๆ40งวดแล้วเนี่ยสูตรนี้50งวด3ตัวเองเนาะ3ตัวเองอาจจะมา2ตัวก็ได้ อันนี้ก็37งวด29งวดโอ้ยาวๆทั้งนั้นนะครับ ดูตามกันต่อ จับชุดได้ ถ้าเป็น10หน่วยบน2จับได้แค่2ชุดนะ5 5 9 9 5 5 3 3 5นะครับ เนี่ยก็มีชนอยู่นะแต่ว่า ที่เขาเข้าแต้มก็จะเหลือมีแต้ม4กับแต้ม8ใช่ไหม แล้วก็แต้ม9เขาไม่มีก็เลย09ก็อ่อนไปไงนะครับที่มาที่ไปเนาะ ทีนี้มาดูสูตร3ตัวบน สูตรแต้ม3ตัวบนนี่ สูตรแต้ม3ตัวบนแต้มรวม3ตัวบน2สูตร ส่วนที่แต้ม5แต้ม8แต้ม0 5แต้ม8แต้ม0เห็นไหมแต้ม5แต้ม8แต้ม0ถ้าเทียบกับสูตร3ตัวบนของเราเคยนำเสนอไปแล้วนี่ ก็จะมีแต้ม8อยู่ ก็จะเท่ากับว่า แต้ม0แต้ม5ไม่มีในสูตรนี้เห็นไหม ก็ชนเลขแต้ม8ชุดเดียวแต้มเดียว แต้มเดียว เมื่อได้แต้มเดียวแล้วเราก็ง่ายเลย ง่ายเลยถ้ามาตามสูตรตามแต้มเนาะ ตามที่เราวิเคราะห์เลย แต้ม8นี่เลยเห็นไหม 5บวก9เป็น5บวก4เป็น9 9บวก9เป็น18เห็นไหมแต้มรวมได้8พอดีเป๊ะเลยนะครับแต่จะมาหรือไม่นั้นก็ ต้องลุ้นกันนะครับภาวนาให้มาตรงแล้วกันเนาะให้มาตรงที่เราวิเคราะห์ก็แล้วกัน นะครับ เด่นบนก็มา ตรงๆทีนี้ก็ เมื่อเทียบกับเลขเด่น เด่น2ตัวบน เด่น2ตัวบน เด่น2ตัว อยู่ตรงไหนเดี๋ยว เอา สูตรเด่นสูตรเดียวเลย นี่ เด่น2ตัวบนมี8กับ9เห็นไหม27งวดนี้ ตามกันต่อนะเดินยาวๆเหมือนกัน2ตัวมา1ตัว เด่น8กับ9เห็นไหมก็ เล็งที่เลข9ประมาณนี้ แต่ถ้าสูตรพลาดไปเลข8ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าเราตามสูตร ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอให้มาขอให้ปังขอให้รวยกันทุกคน นะครับสาธุนะครับ459จงมา รวยรวยรวยนะครับอ่ะ สรุปแล้วเนาะ ชุดเดียว2ตัวบน 59 3ตัวบน459ใครจะกันจะลองก็อยู่ในชุดนี้แหละ นะ2ตัวเนาะ ประมาณนี้นะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ